กินเบียร์บ่อยๆเป็นอะไรไหมครับนะฮะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่คนเราเสพติดอันนึงเลยก็คือแอลกอฮอล์หรือเหล้าเพราะกินแล้วมันรู้สึกนอนหลับได้ผ่อนคลายมีความสุขหายเครียดได้สังสรรค์กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขนะแต่ถ้ากินเยอะเกินไปก็ทำให้ผลเสียตามมาได้นะครับใครเคยกินแล้วมีผลเสียตรงกับข้อไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะข้อแรกนะคือเรื่องของถ้าในผู้ชายเนี่ยจะลดความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศลดความสามารถในการสืบพันธุ์แล้วก็ฮอร์โมนผิดปกติได้อย่างที่สองก็ได้ในผู้หญิงเนี่ยเมนจะมาผิดปกติได้แล้วก็ ลูกที่เกิดมาถ้าคุณกินในช่วงแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยลูกจะเกิดมามีใบหน้าที่เจริญเติบโตผิดปกติได้ ที่สามอาจจะเป็นโรคตับได้โรคตับเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ากินเหล้าเนี่ยช่วงแรกจะมีเกิดตับอักเสบเกิดขึ้นนะตอนที่กินเหล้า นะฮะแล้วก็กินไปนานๆจะมีไขมันมาเกาะตับและสุดท้ายจะทำให้เรากลายเป็นตับแข็งได้อย่างที่สี่คือโรคหัวใจนะโรคหัวใจเนี่ยกินแล้ว เหล้าเนี่ยทำให้มีความดันโลหิตสูงขึ้น ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดตามมาได้ทำให้เกิด